ไม่เอาโรยอ่ะ
อะไรคะ
หนูไม่เอาแบบโรยอ่ะ แบบเอาเนี่ยอันนี้ค่ะ
เอาสีอะไรคะ มีสีอะไรบ้างคะ
เอาสีเขียว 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 นี่เอาสีเขียวกลายเป็นสีขาวใช่ละว้าวสีขาวสีใหญ่มากเลย อู้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วจะกินได้ยังไง อู้ ดูใหญ่จัง เราไปกินกันเถอะ
โอเค อ่ะเดินเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ก่อน
งำงำอร่อยอ่ะ ว้าว หวานจัง งำงำงำอุ้ยมันติดแก้มพี่เล็บเล็บเล็บวันนี้พี่เอาสีเขียวหรอวันหน้าพี่เอาสีชมพูโอเคไหมคะ โอเคค่ะหนูมาเชิญท่านอีกนะคะ เอ้าติดมือพี่แก้ว สำหรับคลิปนี้หนูขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าหนูมาซื้อกินอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย